เบื้องหลังตึกสูงในกัมพูชาไม่ได้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว แต่คือโรงงานหลอกลวงที่ใช้คนเป็นเครื่องมือ พวกเขามีวิธีล่อลวงเหยื่อที่คุณคาดไม่ถึง และบางทีเหยื่อรายต่อไปอาจเป็นคุณเอง เส้นทางสู่กับดัก คุณเชื่อไหม ว่ามีคนจำนวนไม่น้อย ถูกล่อลวงให้เดินทางไปทำงานในกัมพูชา ด้วยความหวังว่าจะได้รายได้มหาศาลภายในเวลาไม่นาน แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม กับดักที่แสนหอมหวาน ลองนึกภาพ คุณเปิดโทรศัพท์ แล้วเจอโพสต์โฆษณา งานง่าย เงินดี ที่พักฟรี ไม่ต้องใช้ประสบการณ์ รับคนไทยด่วน แค่ข้อความไม่กี่ประโยค ก็ทำให้คนที่กำลังลำบาก มองเห็นทางออกในทันที โดยเฉพาะคนที่เพิ่งตกงาน เป็นหนี้ หรือกำลังมองหาชีวิตที่ดีกว่า นี่คือเหยื่อล่อที่มิจฉาชีพใช้ได้ผลที่สุด ความหวัง เบอร์ 5224 วิธีล่อลวงจากออนไลน์สู่ชายแดน เบื้องหลังของงานเหล่านี้ คือกระบวนการที่ถูกจัดตั้งอย่างเป็นระบบ พวกเขามีนายหน้าที่พูดภาษาไทยได้คล่อง ติดต่อเหยื่อผ่าน Facebook TikTok Line และ Telegram บทสนทนาจะเริ่มต้นด้วยคำพูดหวานหู เช่น ไม่ต้องลงทุนสักบาท ทำงานสบายแค่พิมพ์แชท รายได้หลักแสนต่อเดือน พอเหยื่อหลงเชื่อ ก็จะถูกนัดให้เดินทางไปตามชายแดนไทยกัมพูชา หลายคนคิดว่า ก็แค่ไปลองดู ถ้าไม่ดีก็กลับ แต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทันทีที่ข้ามแดนเข้าไป เอกสารทุกอย่างถูกหยิบ โทรศัพท์มือถือถูกตรวจสอบ และชีวิตที่เคยเป็นอิสระ ถูกขังอยู่ในอาคารสูงที่มีรั้วลวดหนาม คุณไม่ได้กลายเป็นพนักงาน คุณกลายเป็นนักโทษที่ถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่น งานที่คุณได้รับ ไม่ใช่งานที่โฆษณาไว้ แต่มันคือการนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวัน เพื่อหลอกลวงคนไทย คนจีน และเหยื่อทั่วโลก โดยสคริปต์ที่ถูกเขียนไว้แล้ว
จิตวิทยาการควบคุม คุณอาจสงสัยว่าทำไมไม่หนี เพราะทุกการเคลื่อนไหวมีการ์ดคอยเฝ้า เพราะเหยื่อหลายคนถูกทำร้าย ทุบตี หรือแม้กระทั่งถูกขายต่อไปยังแก๊งอื่น ถ้าพยายามต่อต้าน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การกักขังทางจิตใจ ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ถูกกัก แต่คือการทำให้เหยื่อหมดหวัง และไม่กล้าขัดขืน กรณีจริงเสียงจากผู้รอดชีวิต มีชายหนุ่มคนหนึ่งเล่าว่า เขาแค่ต้องการหาเงินเพื่อรักษาแม่ที่ป่วย พอไปถึงกัมพูชา กลับถูกบังคับให้นั่งหลอกคนไทยด้วยแอปหาคู่ ต้องทำตัวเหมือนเป็นคนรัก พูดจาหวาน สร้างความเชื่อใจ จนกว่าผู้เสียหายจะโอนเงินให้ ทุกครั้งที่เขาพิมพ์ข้อความ เขารู้ว่ากำลังทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าไม่ทำ เขาเองก็อาจถูกทำร้ายหรือถูกขายต่อไปที่อื่น บทเรียนที่เราไม่ควรมองข้าม เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นไกลตัวอย่างที่คิด เพื่อนของคุณ ญาติของคุณ หรือแม้แต่ตัวคุณเอง ก็อาจตกเป็นเป้าหมายของโฆษณาหลอกๆเหล่านี้ได้ทุกเมื่อ สิ่งที่คุณควรถามตัวเองตอนนี้คือ ถ้าเจองานที่รายได้ดีเกินจริง คุณจะเชื่อ หรือคุณจะระวัง นี่เป็นเพียงประตูบานแรกของกระบวนการมิจฉาชีพกัมพูชา ในตอนต่อไป เราจะพาคุณเข้าไปเจาะลึกกองทัพหลอกลวงออนไลน์ ว่าพวกเขามีเทคนิคอะไรบ้าง ที่ทำให้คนธรรมดาตกเป็นเหยื่อได้ง่ายกว่าที่คิด อย่าพลาด เพราะความรู้ในวันนี้อาจช่วยชีวิตคุณและคนที่คุณรักได้ก็ได้
กองทัพหลอกลวงออนไลน์ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมคนจำนวนมากถึงตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ ทั้งที่บางครั้งคำพูดมันก็ดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ทำไมคนยังโอนเงิน ยังเชื่อใจ ยังหลงตามไปจนหมดตัว วันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลัง กองทัพหลอกลวงออนไลน์ โรงงานแห่งการโกหก ที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหมดเหยื่อ โครงสร้างที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลภายในอาคารสูงที่ถูกปิดตาย มีคนหลายร้อยชีวิตนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เรียงแถว ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง บางคนทำหน้าที่เป็นนักล่าเหยื่อ บางคนเป็นนักสร้างความเชื่อใจ และบางคนคือมือสุดท้ายที่คอยปิดดีลเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณ นี่ไม่ใช่การทำงานแบบสุ่มๆ แต่มันคือสายพานอุตสาหกรรมหลอกลวงที่ถูกวางแผนมาอย่างเป็นระบบ เทคนิคจิตวิทยาที่ใช้ พวกเขาไม่ได้พิมพ์มั่วๆ แต่มีสคริปต์การสนทนาถูกเขียนเอาไว้ละเอียดทุกขั้นตอน สร้างความเชื่อใจ เริ่มจากการทักทายอย่างสุภาพ ถามไถ่ชีวิตประจำวัน ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่คือคนที่ห่วงใยจริงๆ กระตุ้นอารมณ์ ใช้ประโยคที่แตะหัวใจเช่น คุณดูเหมือนเหนื่อยนะ ผมอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ประโยคเรียบง่าย แต่สำหรับคนที่กำลังอ่อนแอ มันคือยาสำคัญที่ทำให้เปิดใจ สร้างความเร่งด่วน โอกาสนี้มีจำกัด วันนี้ลงทุน พรุ่งนี้ได้กำไร พวกเขารู้ว่าความกดดันเรื่องเวลาทำให้คนเราตัดสินใจผิดได้ง่าย เล่นกับความโลภ พวกเขาไม่ได้บอกให้คุณลงทุนครั้งเดียว แต่เริ่มจากหลักร้อย หลักพัน ให้คุณได้กำไรเล็กน้อยจริงๆในตอนแรก เพื่อปูทางไปสู่การลงครั้งใหญ่ ที่มักเป็นครั้งสุดท้าย ตัวละครในกองทัพ ภายในโรงงานโกง คุณอาจแปลกใจว่าแต่ละคนถูกแบ่งเป็นบทบาทเหมือนละคร นักล่าเหยื่อ คอยสร้างบัญชีปลอมใน Facebook Instagram หรือ Tinder นักสานสัมพันธ์ พูดคุยเป็นรายวัน ทำให้เหยื่อรู้สึกผูกพัน นักปิดการขาย เข้ามาในจังหวะที่เหยื่อพร้อม แล้วปิดดีลด้วยข้อเสนอใหญ่ ทุกข้อความ ทุกคำพูด ไม่ใช่การพิมพ์สด แต่คือการแสดงที่ซ้อมมาอย่างดีทำไมคนถึงเชื่อ คุณอาจคิดว่าก็แค่ข้อความหลอกๆ ใครจะไปเชื่อ แต่ในความเป็นจริง มนุษย์เรามีจุดอ่อนที่ถูกโจมตีได้ง่าย เราอยากมีคนเข้าใจ เราอยากได้โอกาสที่ดีขึ้น เรากลัวพลาดสิ่งสำคัญ และเมื่อมีใครสักคนพูดในสิ่งที่เราต้องการฟัง ต่อให้เขาเป็นคนแปลกหน้า เราก็พร้อมจะเปิดใจและมอบความเชื่อใจไปโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างจริงจากเหยื่อที่เกือบหมดตัว หญิงวัย 35 ปีในกรุงเทพเล่าว่า เธอถูกชายหนุ่มหน้าตาดีทักมาในแอปหาคู่ เขาไม่เคยรีบร้อน แต่พูดคุยด้วยทุกวัน ส่งรูป กินข้าว เล่าเรื่องครอบครัว จนเธอมั่นใจว่านี่คือคนจริงใจ1 เดือนต่อมา เขาเริ่มชวนเธอลงทุนในคริปโต เธอลองโอนเงิน 5,000 บาท และในวันรุ่งขึ้น เงินกลายเป็น 7,500 บาทจริงๆ ความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเธอโอนครั้งใหญ่กว่าครึ่งล้าน แต่หลังจากนั้นชายหนุ่มก็หายไปตลอดกาล คำถามที่ต้องตอบตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ข้อความที่เขาพิมพ์ แต่มันคือช่องว่างในใจเราที่ทำให้เชื่อ คำถามคือ คุณมั่นใจแค่ไหนว่าในวันที่คุณอ่อนแอ คุณจะไม่ตกหลุมพรางนี้ นี่คือเพียงส่วนหนึ่งของกองทัพหลอกลวงออนไลน์ และยังมีอีกหลายบทบาทที่คุณไม่เคยรู้ว่าใครกันแน่คือผู้ควบคุมเบื้องหลังทั้งหมด ในตอนหน้าเราจะพาคุณไปเปิดโปงกระบวนการเบื้องหลัง ว่าใครคือเจ้าของโรงงานโกงเหล่านี้ และทำไมพวกเขาถึงเติบโตอย่างรวดเร็ว ราวกับบริษัทพันล้าน อย่าพลาด เพราะนี่คือความจริงที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณตลอดไป
ขบวนการเบื้องหลัง คุณคิดว่ามิจฉาชีพกัมพูชา เป็นแค่กลุ่มวัยรุ่น รวมตัวกันทำงานโกงเล็กๆ ใช่ไหม ความจริงมันใหญ่กว่านั้นมาก เบื้องหลังคืออุตสาหกรรมอาชญากรรม ที่มีระบบซับซ้อน มีคนควบคุม มีเงินหมุนเวียนระดับพันล้าน และมีใครบางคนที่คุณอาจคาดไม่ถึง คอยได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ที่นี่เราจะมาแฉให้คุณเห็นว่า เบื้องหลังความรุ่ยร้วนเหล่านี้ ซ่อนความน่าสะพรึงกลัวเอาไว้แค่ไหน ก่อนอื่นผมอยากจะบอกคุณว่า ก่อนที่คุณจะฟังเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ คุณอาจต้องล้างบึ้งหลึงภายในใจของคุณก่อนนะ เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกินกว่าที่คุณจะคาดคิดไว้ได้ โครงสร้างองค์กรอาชญากรรม ขบวนการนี้ไม่ได้ทำงานมั่วๆ แต่ถูกสร้างขึ้นเหมือนบริษัทใหญ่ ที่มีตำแหน่ง มีสายงานชัดเจน เจ้าของทุน นักลงทุนต่างชาติ ที่ใส่เงินมหาศาลเข้ามา เพื่อซื้ออาคาร เครื่องมือ และจ้างคน ผู้จัดการ ดูแลการดำเนินงาน จัดการพนักงานโกงเป็นร้อยคน หัวหน้าทีม แบ่งกลุ่มพนักงานเป็นทีมย่อย คอยสอนวิธีหลอกลวง ผู้คุมมีหน้าที่คุมคนไทยที่ถูกล่อลวงมา ทำร้ายหากขัดคำสั่ง คนทำงาน หรือเหยื่อที่กลายเป็นผู้กระทำต้องนั่งหน้าคอม หลอกเหยื่อผ่านโซเชียลทุกวัน นี่ไม่ใช่เพียงกลุ่มโจร แต่มันคือบริษัทมืดที่ทำงานเต็มระบบ เงินที่หมุนเวียน คุณรู้ไหมว่าหนึ่งอาคารโกงสามารถทำเงินได้หลัก10 ล้านบาทต่อเดือน และเมื่อมีอาคารหลายสิบแห่ง เงินหมุนเวียนต่อปีอาจสูงถึงหลักพันล้าน เงินเหล่านี้ถูกฟอกผ่านร้านคาสิโน ร้านค้า หรือแม้แต่ธุรกิจถูกกฎหมาย จนแทบไม่มีใครตามรอยได้
ถามตัวเองดูว่า คุณคิดว่าใครกันแน่ที่ยอมให้ธุรกิจแบบนี้เติบโตได้ขนาดนี้ การเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพล หลายครั้งมีรายงานว่าเบื้องหลังขบวนการเหล่านี้เกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น นักการเมือง หรือแม้แต่ในตำรวจบางกลุ่ม เพราะผลประโยชน์มหาศาลสามารถซื้อความเงียบได้ทุกระดับ ดังนั้น อย่าแปลกใจที่หลายคนพยายามหนี แต่กลับไม่เคยมีใครช่วยได้จริง นายหน้า ประตูสู่กับดัก อย่าลืมนะว่า กว่าจะมีคนไปถึงกัมพูชา ต้องผ่านนายหน้า นายหน้าเหล่านี้คือคนไทยที่หลอกคนไทยด้วยกันเอง พวกเขาได้รับเงินค่าหัวต่อคน บางครั้งหลักหมื่น บางครั้งหลักแสน ยิ่งหลอกคนไปมาก ยิ่งรวยเร็ว คำถามคือ คุณแน่ใจหรือไม่ว่า คนที่ชวนคุณไปทำงานต่างประเทศ คือเพื่อนแท้ หรือแค่นายหน้าที่กำลังขายคุณให้กับขบวนการ การควบคุมด้วยความกลัว ภายในขบวนการไม่มีใครหนีออกมาได้ง่ายๆ เพราะมีการ์ดคอยเฝ้า เพราะมีการข่มขู่ด้วยความรุนแรง และเพราะบางคนถูกขายต่อไปยังอีกแก๊งหนึ่งที่ทำงานหนักกว่าเดิม นี่ไม่ใช่เพียงการหลอกลวง แต่คือการค้ามนุษย์ในรูปแบบใหม่ ที่ใช้คอมพิวเตอร์ แทนโซ่ตรวน เรื่องเล่าจากคนที่ถูกขายต่อ ชายวัย 28 ปีเคยเล่าว่า เขาถูกนายหน้าชวนไปทำงานเป็นพนักงานคาสิโน แต่เมื่อไปถึงกลับถูกบังคับให้ทำงานโกง พยายามหนีแต่ถูกจับได้ และในที่สุดเขาถูกขายต่อไปยังอีกแก๊งหนึ่ง ที่ทำงานหนักกว่าเดิม เขาพูดเพียงสั้นๆว่า ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์อีกต่อไป คำถามที่ต้องขบคิด ถ้าอุตสาหกรรมนี้ทำเงินมหาศาลขนาดนี้ แล้วคุณคิดว่ามันจะหยุดง่ายๆหรือไม่ คุณคิดว่าตำรวจหรือรัฐบาลเพียงแค่ไม่กี่ประเทศ จะล้มทั้งระบบนี้ได้จริงหรือ บางทีสิ่งเดียวที่ทำได้อาจไม่ใช่การหยุดมัน แต่คือการไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน นี่คือภาพเบื้องหลังของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ แต่ยังมีอีกมุมหนึ่งที่น้อยคนนักจะได้ยิน มุมนั้นคือ เสียงของเหยื่อ เสียงของคนธรรมดาที่เคยมีชีวิต มีครอบครัว แต่ถูกทำลายจนพังทลาย เรื่องเล่าจากเหยื่อ คุณเคยลองจินตนาการไหม ว่าถ้าวันหนึ่งคุณเดินเข้าไปในกับดักมิจฉาชีพกัมพูชา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องจริงจากผู้ที่เคยตกอยู่ในนรกนั้น เสียงของพวกเขาอาจกลายเป็นคำเตือนที่ช่วยให้คุณและคนที่คุณรัก รอดพ้นจากชะตากรรมเดียวกัน เรื่องที่หนึ่ง ความฝันที่กลายเป็นฝันร้าย สมชาย อายุ 25 ปี จากภาคอีสาน เขาใฝ่ฝันอยากทำงานต่างประเทศเพื่อเก็บเงินสร้างบ้านให้พ่อแม่ เมื่อมีคนติดต่อมาผ่าน Facebook บอกว่ามีงานคาสิโนถูกกฎหมาย รายได้เดือนละ 40,000 บาท เขาไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว แต่ทันทีที่ถึงกัมพูชา หนังสือพาสปอร์ตถูกยึด โทรศัพท์ถูกตรวจสอบ เขาถูกพาเข้าไปในตึกสูงที่มีกำแพงสูงล้อมรอบ และนั่นคือวันแรกของชีวิตนักโทษที่ไม่รู้วันพ้นโทษ สมชายเล่าว่า ผมต้องนั่งหน้าคอมวันละ 15 ชั่วโมง หลอกคนอื่นเป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นนักลงทุน พอปฏิเสธ ผมก็ถูกตี ถูกขู่จะฆ่า คุณลองนึกภาพดูสิ จากคนหนุ่มที่มีความฝัน กลับต้องกลายเป็นเครื่องมือโกงที่ไม่มีทางเลือกแม้แต่จะร้องไห้ เรื่องที่สอง รักที่ถูกหลอกใช้ หญิงสาววัย 32 ปี จากกรุงเทพ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่กำลังหางานเพื่อเลี้ยงดูลูกชายวัย 7 ขวบ เธอเล่าว่า ฉันได้รับโทรศัพท์ บอกว่ามีงานคอลเซ็นเตอร์ รับเงินเดือนสูง แถมมีที่พักฟรี ฉันคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้ลูกมีอนาคตที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่เธอเจอคือ การถูกบังคับให้สร้างโปรไฟล์ปลอมในแอปหาคู่ ทุกวันเธอต้องคุยกับชายไทยจริงๆหลายคน ใช้คำหวาน ใช้รูปสวยๆ สร้างความหวังให้พวกเขาเชื่อใจ ทุกข้อความที่พิมพ์คือการทำลายหัวใจใครสักคน เธอบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนฆ่าคนทั้งเป็น แต่ถ้าไม่ทำ ฉันก็อาจถูกขายไปที่อื่น คุณลองคิดดู ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากหาเงินเลี้ยงลูก กลับต้องกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายคนอื่นโดยไม่เต็มใจ เรื่องที่สาม ราคาของการต่อต้าน กิตติ อายุ 29 ปี เป็นช่างไฟฟ้า เขาเล่าว่าเมื่อไปถึงกัมพูชาและรู้ความจริงว่าเป็นงานหลอก เขาพยายามขัดขืน ผลคือเขาถูกขังในห้องมืด ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหารนานถึง3 วัน ก่อนที่จะถูกบังคับให้เซ็นสัญญาทำงานต่อ เขาพูดเพียงสั้นๆว่า ตอนนั้นผมคิดว่าผมจะตาย ผมสาบานกับตัวเอง ถ้ามีโอกาสรอด ผมจะบอกทุกคนว่า อย่าได้เชื่อคำโฆษณาพวกนี้เด็ดขาด ความเจ็บปวดที่เงินไม่อาจเยียวยา ทุกเรื่องเล่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เหยื่อไม่ได้สูญเสียแค่เงินทอง แต่พวกเขาสูญเสียศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ หลายคนกลับมาเมืองไทย แต่ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะอาย เพราะรู้สึกผิด และเพราะฝันร้ายยังตามหลอกหลอน ถามตัวเองดูสิ ถ้าวันหนึ่ง คุณหรือคนที่คุณรัก ต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้ คุณจะรับได้ไหม บทเรียนที่ต้องจดจำ เสียงของเหยื่อเหล่านี้คือบทเรียนที่เราไม่ควรมองข้าม ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ควรถามตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งมีงานที่ดูดีเกินจริง คุณจะยังกล้าเสี่ยงไปไหม จงจำไว้ ความหวังที่หอมหวาน อาจเป็นประตูสู่นรกที่คุณไม่มีวันหนีออกมาได้ นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนความเจ็บปวดของผู้ที่เคยติดกับดักมิจฉาชีพกัมพูชา แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบว่า แล้วเราจะรอดจากกับดักนี้ได้อย่างไร วิธีป้องกัน สัญญาณเตือน และทางออกที่อาจช่วยชีวิตคุณ อย่าพลาดตอนสุดท้าย เพราะบางทีความรู้เพียงแค่ไม่กี่นาที อาจปกป้องคุณไปตลอดชีวิต
ทางรอดและการป้องกัน คุณฟังมาจนถึงตอนนี้ คุณคงรู้แล้วว่า มิจฉาชีพกัมพูชาไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเป็นขบวนการใหญ่ที่ใช้คนเป็นเหยื่อ ใช้คำพูดเป็นอาวุธ และใช้ความหวังของมนุษย์เป็นเชื้อเพลิง คำถามคือ แล้วเราจะรอดจากกับดักนี้ได้อย่างไร วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบ คำตอบที่จะปกป้องทั้งตัวคุณและคนที่คุณรัก ขั้นแรก อย่าเชื่อในสิ่งที่ดูดีเกินจริง จงจำกฎข้อนี้ให้ขึ้นใจ ไม่มีงานง่ายที่ได้เงินดีโดยไม่ต้องลงทุนแรง ถ้าใครก็ตามมาบอกคุณว่างานสบาย รายได้สูง ที่พักฟรี ค่าเดินทางฟรี ให้คุณหยุดคิดทันที แล้วถามตัวเองว่าทำไมเขาต้องให้เรามากขนาดนั้น เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครจ่ายเงินให้คุณง่ายๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน ขั้นที่2 ตรวจสอบทุกครั้งก่อนตัดสินใจ ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ควรตรวจสอบกับกรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน
506 ว่างานนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และอย่าลืมนะครับ การตรวจสอบแค่การ์ดเชิญ โพสต์โฆษณา หรือแชทในไลน์ไม่เพียงพอ คุณต้องกล้าที่จะโทรเช็คกับหน่วยงานจริงๆ ขั้นที่ 3 รู้ทันกลยุทธ์ของมิจฉาชีพ คุณได้ฟังมาแล้วว่า พวกเขาใช้จิตวิทยา 4 แบบในการล่อลวง 1. สร้างความเชื่อใจ 2. กระตุ้นอารมณ์ 3. เร่งเวลาให้รีบตัดสินใจ 4. เล่นกับความโลภ จงใช้ความรู้เหล่านี้เป็นเกราะป้องกันใจ เพราะเมื่อคุณรู้ทัน คุณจะไม่หลงไปกับคำพูดหวานหูที่พวกเขาใช้ ขั้นที่ 4 พูดคุยและแชร์ความรู้ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ คนจำนวนมากไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง เหยื่อหลายคนไม่กล้าเล่า เพราะอายหรือกลัว แต่คุณสามารถช่วยได้ด้วยการเล่าและแชร์ เล่าให้คนในครอบครัวฟัง แชร์ให้เพื่อนเห็น และเตือนลูกหลานให้ระวัง เพราะบางทีความรู้เล็กๆของคุณอาจปกป้องใครสักคนจากการสูญเสียมหาศาล ขั้นที่ 5 ขอความช่วยเหลือเมื่อสงสัย หากคุณหรือคนใกล้ตัวถูกชักชวนไปทำงานที่น่าสงสัย ให้รีบติดต่อสายด่วน 1111 ศูนย์บริการภาครัฐเพื่อประชาชน หรือแจ้งตำรวจท้องถิ่นทันที อย่าคิดว่าคงไม่เป็นอะไร เพราะทุกนาทีที่คุณชะล่าใจ อาจเป็นนาทีที่ชีวิตของใครสักคนกำลังถูกขาย จิตวิทยาการเอาตัวรอด จำไว้นะครับ มิจฉาชีพไม่ได้เก่งเพราะเขามีอาวุธ แต่เขาเก่งเพราะเขารู้จุดอ่อนในใจเรา เขารู้ว่าเราอยากได้โอกาสที่ดีกว่า เขารู้ว่าเราอยากมีใครสักคนที่เข้าใจ และเขารู้ว่าเรากลัวพลาดสิ่งสำคัญ ดังนั้น เกราะป้องกันที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่กฎหมายหรือกำแพงเหล็ก แต่มันคือการรู้เท่าทันและการไม่หลงเชื่อ คำถามสุดท้ายที่คุณต้องตอบ ก่อนที่คุณจะกดแชร์ กดโอน หรือก้าวออกไปหางานที่ไม่รู้จัก ถามตัวเองสั้นๆเพียงข้อเดียว ว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะทำมันสมเหตุสมผลจริงหรือไม่ เพราะบางครั้งแค่การหยุดคิด10 วินาที อาจช่วยคุณรอดจากการเสียเงิน เสียอิสรภาพ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต ส่งท้าย นี่คือบทสรุปของเปิดโปงความลับมิจฉาชีพกัมพูชา จากเส้นทางสู่กับดัก กองทัพหลอกลวง ขบวนการเบื้องหลัง เรื่องเล่าจากเหยื่อ จนถึงวันนี้ที่เรารู้แล้วว่า เราจะรอดได้อย่างไร ผมอยากให้คุณทำสิ่งเดียวหลังจากดูจบ คือแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีสิ่งเล็กน้อยที่คุณส่งต่อ อาจช่วยชีวิตใครสักคนเอาไว้ ป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าแก้ไขทีหลัง